กลายเป็นกระแสร้อนแรงคุณในโลกออนไลน์ในเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะไปฉีด booster เข็มสามที่จังหวัดบุรีรัมย์ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเพจเนี่ยสภ.บ้านใหม่ชัยพจน์เนี่ยได้มีการแชร์ภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจสิบเอ็ดนายได้รับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่สามเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนสังคมออนไลน์นะว่าได้วัคซีนมาจากไหนและมีความจำเป็นอย่างไรที่จะต้องฉีดเนี่ยในขณะที่บุคลากรทางการแพทย์ในด่านหน้าเนี่ยบางส่วนอาจจะยังไม่ได้รับวัคซีนอย่างเพียงพอเลยนะครับตำรวจภูธรภาคสามเนี่ยเขาออกมาชี้แจงนะวัคซีนเข็มที่สามเนี่ยที่ฉีดให้กับตำรวจทั้งสิบเอ็ดนายเนี่ยเป็นการเตรียมความพร้อมให้เจ้าที่สิบเอ็ดคนเนี่ยนะที่ทำหน้าที่เป็นพลขับยานพาหนะรับส่งผู้ติดเชื้อไปยังสถานพยาบาลต่างๆหรือรับผู้ติดเชื้อจากกรุงเทพเนี่ยกลับมาจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับกรมการแพทย์จึงมีความจำเป็นต้องเข้ารับวัคซีนเข็มที่สามเป็นการกระตุ้นภูมิกับบุคลากรทางการแพทย์และบริการด่านหน้าให้รับมือกับการแพร่ระบาดให้ดีขึ้นตรงนี้เขาบอกผู้การเนี่ยพลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์เนี่ยผู้การจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยแหละครับเขายอมรับกับสื่อว่าตำรวจฉีดเข็มสามจริงแต่ไม่ได้เอาวัคซีนหลักมาฉีดนะคุณเป็นวัคซีนที่เหลือก้นขวดแล้วโดยนำมาฉีดให้กับตำรวจเก้าสภ.สภ.ละสิบเอ็ดคนก็หมายถึงเก้าสิบเก้านายแหละพูดง่ายๆที่เข้าร่วมโครงการจิตอาสาโครงการทำดีด้วยหัวใจสู้ภัยโควิดด้วยศรัทธาจัดตั้งขึ้นมาเพื่อรับผู้ป่วยสีเขียวในพื้นที่จังหวัดสีแดงกลับมารักษาตัวที่จังหวัดบุรีรัมย์นะเขาบอกตำรวจชุดนี้ถือว่าเป็นบุคลากรด่านหน้ามีความเสี่ยงสูงอย่างชัดเจนจึงต้องได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุข นะฮะก็เป็นคำชี้แจงไขข้อข้องใจว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะถึงได้รับการ booster เข็มสามนะก็ยืนยันนะว่าได้รับสภ.ละสิบเอ็ดคนไม่ใช่ทั้งจังหวัดเพราะฉะนั้นประชาชนโปรดเข้าใจด้วยผมเข้าใจนะผมเข้าใจนะเพราะว่าถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสิบเอ็ดนายแต่ละสภ.เนี่ยมีหน้าที่ขับรถส่งผู้ป่วยโควิดจำเป็นอยู่แล้วครับที่จะต้องได้รับ booster เข็มสามนะแต่ก็ขอนะวิงวอนขอรัฐบาลว่ากรุณาให้ด่านหน้าก่อนแล้วก็ค่อยๆตามไปทีละ step นะให้ลำดับความสำคัญเป็นไปตาม step เพราะฉะนั้นคุณหมอพยาบาลบุคลากรด่านหน้านะอย่างเช่นตำรวจเนี่ยผมเห็นด้วยครับที่ต้องได้รับชุดนี้นะเฉพาะชุดนี้นะที่ขับรถรับส่งผู้ป่วยจำเป็นจะต้องได้รับอย่าให้เกิดการสูญเสียมากไปกว่านี้เลยรัฐบาลนะฮะคุณจะเป็นรัฐบาลได้คุณต้องเริ่มจากความเป็นมนุษย์ก่อนนะครับก่อนที่คุณจะเป็นไปเป็นรัฐบาลขอบคุณครับ